ท่านผู้ชมเชื่อเรื่องผีมาเกิดหรือเปล่า ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่ามันจะมาเฉพาะวันปล่อยผีที่เราต้องคอยระวัง อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอาจเป็นอุทาหรณ์ได้ ทุกที่ทุกเวลา หรืออาจเป็นได้ตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของผู้หญิงที่ชื่อว่าปลา ซึ่งแต่งงานมาได้2 ปี และตั้งท้องได้5 เดือนแล้ว มีสามีเป็นนักธุรกิจต้องออกเดินทางบ่อยๆ ซึ่งช่วงเวลากับสามีจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่นัก ถือว่าเป็นครอบครัวที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเลยก็ว่าได้ แต่จนกระทั่งปลาเริ่มรู้สึกว่าพักหลังมานี้ตัวเองตกกลัวการนอนหลับมากเกินไป เพราะทุกครั้งที่นอนหลับจะรู้สึกเหมือนมีคนมาอยู่ในห้องด้วยเสมอ ปลาจึงจำเป็นต้องกินยานอนหลับเป็นประจำทุกครั้งที่เธอต้องนอนคนเดียว ปลาเล่าให้สามีฟัง สามีให้ได้แต่แนะนำให้ไปอุทิศส่วนกุศลทำบุญให้ศพไร้ญาติ ซึ่งก็ทำตามปกติ และ ก็ทำให้รู้สึกดีขึ้น แต่โชคดีที่ไม่มีการบอกว่าคิดมากไปเอง เหมือนคนอื่นๆอ่ะนะ วันหนึ่งปลาต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัดกับสามีของเธอเป็นเวลา2 คืน และในงานเลี้ยงที่โรงแรมในคืนแรกนั้น ปลาขอตัวกลับขึ้นห้องก่อนเพราะรู้สึกปวดหัว ปลาล้มตัวนอนหลับไปบนเตียง สักพัก ใหญ่ๆนัก ปลาก็ได้ยินเสียงคนพูดกระซิบเบาๆ ทั้งเสียงผู้ชาย ผู้หญิง และเด็ก เสียงนั้นก้องอยู่รอบตัว และพอลืมตาขึ้นมา สิ่งที่เห็นก็คือ เงาดำทะมึนคล้ายร่างคนนับ10 ชีวิต ยืนเรียงรายล้อมรอบ เตียงเธออยู่ ปลาตกใจมากจนสลบไป หลังจากนั้นปลาก็ได้ไปหาหมอที่มีความเชื่อและความเก่งด้านไสยศาสตร์ และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง หมอท่านนั้นกลับหัวเราะเบาๆกับปลาว่า <laughs> ฮ่า เพราะว่ากำลังท้องไง พวกผีไม่มีญาติเลยตามหาเนี่ยแหละ อยากจะมาเกิดเนี่ยแหละ ปลาได้ยินดังนั้นก็รู้สึกตกใจกันมาก และก็ได้ พาไป ทำบุญรดน้ำมนต์ อุทิศส่วนกุศลให้ศพไร้ญาติที่ตามมาติดๆ และหลังจากวันนั้นผ่านไป ไม่รู้ว่ากี่ปีหรือกี่เดือน ปาก็ไม่เคยเห็น วิญญาณเหล่านั้นมาที่บ้านอีกเลย ก็จบไปแล้ว